ทำไปเถิดนะจ๊ะ บุญก็จะเกิดขึ้นที่เรา ถวายความแข็งแรง ความไม่มีโรค ให้แก่ภิกษุสามเณรผู้อาพาธ ท่านจะได้กำลังไปปฏิบัติธรรมเราก็จะได้ความแข็งแรงกลับมา เพราะไม่มีโรคภาพอันประเสริฐ แม้เราไม่มีทรัพย์แต่ถ้าแข็งแรงเนี่ยเรายัง ดิ้นรนต่อสู้ เพื่อชีวิตของเราได้เราจะเอาความแข็งแรงนั้นไป โดยเฉพาะในการ ปฏิบัติธรรมเนี่ย แสวงทางหลุดพ้น สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือความแข็งแรง นั่งม้วนเดียวจบในทั้งวันทั้งคืนเงี้ย ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ หยุกยาอะไรนี่ไม่ต้อง รับประทานเลย จะหม่องจะดมจะอมยาอะไรก็ไม่ใช้ เพราะมีความแข็งแรงเหมือน เหมือนพระพากุละไง ที่ท่านอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีในสมัยพุทธกาล อายุยืนมาก ครองเพศคฤหัสถ์ ถึงอายุแปดสิบปี <laughs> สองหาร แล้วมาครองเพศบรรพชิตอีกแปดสิบปี เป็นพระอรหันต์ด้วย ไม่มีโรคเลย เออความไม่มีโรคของท่านได้มาจาก
ถวายยารักษาโรคครับ
ถวายยารักษาโรคเนี่ยเป็นหลักเลย เป็นหลักอย่างอื่นก็แจมมาแถมมา นี่นะจ๊ะ เพราะนั้นนี่ เรามาเอาความแข็งแรงใส่ตัวของเราไปเถิด แต่ถ้าเราไปทำเราก็ไม่ได้นะ บางคนในเอ็กซ์ไซส์อยู่ดีๆนะ อืม ตายคาเครื่อง <laughs> โอ้ก็ยังดูเอ๊ะไม่น่าอะไรอย่างนั้นเออ นี่ ทำไมแข็งแรงเนี่ยแม้เป็นจักรพรรดิก็ <laughs> ไม่ไหวนะ โอ้ไม่มีฟัน <laughs> ไม่มีฟันอย่างไม่แข็งแรงอย่าง <laughs> เป็นจักรพรรดิแต่ก็งั้นๆ นี่จ้าเราจะได้กับเพราะตรงนี้แหละ วันนี้